มาค่ะฟังเพลงกันนะคะ เฮ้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  เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณว่าฮักเฮาต้องจบ เมื่อผัวน้องมาพบความชั่วที่เฮาได้ทำรีสอร์ทต้องลุกเป็นไฟบ่น้องก็อายต้องตายชดใช้กรรมยอมรับทุกการกระทำและจำนนต่อหลักฐานบ่แบ่งให้ปราณีใครมีผัวก็ยังซัวได้จังใดก็หนีบ่ทันก็ย้อนน้องเหงากะเทิงว่าเขามีใจตรงกันจึงเกิดความสัมพันธ์ลับๆแต่ฟ้าก็เห็นสิหลีกเว้นทางใดน้อแม่โอ้ยสิหลีกเว้นทางใดน้อแม่ผัวโตเป็นแท้ๆเพิ่นมาแล้วเอาเรื่องเฮาอุกอังเอาสิรอดสิเฮ็ดจังใดบาปบุญยุคออนไลน์สร้างไว้แท้น้อนี้แก้โตไปตีตอนแก่ผ้าเขาสิฆ่าเฮาทิ่มแม่นทั้งสองเหตุผลฟังบ่ขึ้นดอกรับรองจังใดน้องกระยอมทุกประการทันใดผัวก็พังประตูห้องเอาปืนจ้องขมับน่าสงสารถามว่าสู้เอากันดนไปความสัมพันธ์น้องเลยกลั้นหายใจตอบไปว่าถ้าอ้ายนี่เป็นสามีที่ดีนอโอ้ยถ้าอ้ายนี่เป็นผัวที่ดีนอคงสิบ่พบพ้อจังสี่ดอกแน่นอนลองคิดย้อนว่าอ้ายเฮ็ดอีหยังเคยมาดูแลลูกเมียอยู่บ่อ้ายทั้งตีให้เฮ็ดดีก็ปล่อยด่ากินสุราเมาปิ่นบ่ไว้เว้นแต่ละวันเป็นอ้ายนั้นสิทนอยู่ดอกจังใดน้องไว้ขอชีวิตอย่าเฮ็ดเลยดอกคนนี้ ผัวมาผัวมาก็ดีแล้ว สิได้มีแนวแจ่มแจ้งกันเสียที ผัวมาผัวมาจะได้รู้ ว่าชีวิตคู่ของเฮามันยากอีหลี กะน้องมันเคี้ยวน้องมันซั่วมันบ่ดี แน่ปืนมาพี่อย่าไปเฮ็ดเขา มาฆ่าน้องพี่อย่าไปเฮ็ดเขา เอาโตเข้าไปบังกระสุนให้พี่ โอ้ย เอาโตเข้าไปบังกระสุนให้พี่ ให้มีสติตั้งคิดยังแม่นชั่วคราว ยอม ยอมเจ้าผิดคักที่ทำไป น้องผิดที่แต่งกับชายที่บ่เป็นนอคนแท้ ฮ้องบ่ม่วนดอกค่ะ แต่ว่าต้องเฮ็ดคลิปส่งครูนะคะ คลิปละ 5 คะแนน แล้วก็งมๆ ซาวๆ ไปเนาะ เพื่อ 5 คะแนนของเรา ขอบคุณค่ะ